นมัสการพระคุณเจ้า นมัสการครับ ขออนุญาตนั่งที่สูงเพื่อเห็น หน้าทุกท่านแล้วก็ เดี๋ยวตอนท้ายผมขอเข้ามาท่านนะครับ เมื่อวันที่ ต้นเดือนเนี่ยไปบรรยายที่วัดดอยสัพพัญญู ก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่ง เข้ามาบอกว่า วันนั้นไปฟังผมบรรยายที่วัดร่ำเปิง เชียงใหม่ แล้วพอมาเห็นไม่ใช่หน้านี้คนละหน้ากัน ผมก็บอกถูกแล้ว ที่ท่านเห็นน่ะเห็นจริง แต่ที่ถูกเห็นเนี่ยไม่จริง ในชีวิตของผู้บรรยายเนี่ยได้เห็นพระ ป่าสองครั้งที่ คุยธรรมะแล้วไม่เหมือนเดิมหมายความว่า หน้าตาเปลี่ยนไป นะบางทีเอ๊ะ เมื่อกี้เราคุยกันคนหนึ่งแต่ทำไมตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นอีกคน อย่างนี้แหละครับ ที่หลวงพ่อไพบูลย์ท่านบอกว่าที่เห็นน่ะเห็นจริงแต่ที่ถูกเห็นเนี่ยมันไม่จริง มันขึ้นอยู่กับสภาวะธรรมของจิต ซึ่งตัวนี้ใครผู้ใดจะเข้าถึงได้เนี่ยมันต้องมีบุญมีบารมี ที่สั่งสมมา เพราะว่าในครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้แล้วก็เสวยวิมุตติสุขอยู่นานถึง 49 วันแล้วเนี่ย ท่านก็มาคิดว่าธรรมะที่ท่านเข้าถึงเนี่ย มันสวนทางกับกระแสโลก ถ้าเผยแผ่ออกไปมันจะมีคนสักกี่คนเนี่ยจึงได้รับ ในที่สุดเนี่ย มีพรหมองค์หนึ่งที่ชื่อว่าสหัมบดีพรหมเนี่ยก็มา ทูลบอกว่า สอนเถอะเพราะว่าคนที่สอนได้ยังมีอยู่ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยมาลำพึงว่า มนุษย์เนี่ยมันเหมือนบัวสี่เหล่า เหมือนบัวสี่เหล่าเพราะฉะนั้น พระคุณเจ้าฟังแล้วเนี่ยต้องเข้ามาดูตัวเองว่าเราเป็นบัวเหล่าที่เท่าไหร่ บัวเหล่าที่หนึ่งเนี่ยท่านบอกว่า เพียงแค่ฟังธรรมครั้งเดียวก็สามารถจะบรรลุธรรมได้ ยกตัวอย่างในครั้งพุทธกาลเนี่ย พาหิยะเนี่ยเป็น ฆราวาสที่ บรรลุธรรมของพระพุทธโคดมเนี่ยเร็วที่สุดเลย นะพระพุทธโคดมท่านเดินบิณฑบาตอยู่บนถนนเนี่ยพาหิยะ ไปทูลขอให้แสดงธรรมโปรด ขณะนั้นปีติกำลังขึ้นเต็มที่พระพุทธเจ้าท่าน ไม่แสดงธรรม พาหิยะก็ทูลขอเป็นครั้งที่สอง พระเจ้าท่านก็บอกว่า พาหิยะเห็นไหมว่าตถาคตกำลังทำอะไรอยู่ กำลังเดินบิณฑบาต ก็ไม่สอน พาหิยะขอพูดเป็นครั้งที่สามขอให้พระองค์แสดงธรรม เพราะว่าขอสองครั้งเนี่ย พระเจ้าไม่สอน ทำให้ปีติ มันลดลง พอขอครั้งที่สามพระพุทธเจ้าก็เลยแสดงธรรม พระเจ้าท่านพูดในทำนองนี้ว่า พาหิยะ เมื่อเห็นสักแต่ว่าเห็น เมื่อได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน เมื่อทราบ สักแต่ว่าทราบ เมื่อรู้สึก สักแต่ว่ารู้สึก พายะซึ่งมีจิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิดีมากจนแน่วแน่ ก็พิจารณาโดยแยบคาย ที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ จิตสามารถบรรลุอรหัตผล นี่คือบัวประเภทที่หนึ่งครับ เพียงฟังธรรมเท่านั้นแหละ แล้วก็พิจารณาโดยแยบคาย ก็สามารถจะบรรลุธรรมของพระพุทธองค์ได้ พระหิยะนี่บรรลุธรรมสูงสุดเป็นพระอรหันต์ในขณะที่ยังเป็นฆราวาสอยู่ครับ เนี่ยแสดงว่าบัวประเภทที่หนึ่งก็มีจริง นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวอย่างให้เห็น อุปติสสะซึ่งเป็นพราหมณ์หนุ่มเนี่ย ก็ เบื่อโลก ก็คุยกับโกริตะว่า ถ้าใครสามีดวงตาเห็นธรรมได้ก่อนเนี่ยมาบอกกันบ้าง ใครเข้าถึงโมกขธรรมเนี่ยก็มาบอกกันบ้าง มีวันหนึ่งเนี่ยอุปติสสะก็ได้เดินไปเห็น ท่านอัสสชิซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ที่ ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็เห็นเดินด้วยมีสติคุม นะคือเดินด้วยอาการสำรวม อุปติสสะเกิดศรัทธา ก็ขอให้ท่านอัสสชิ แสดงธรรม โปรด ท่านอัสสชิท่านก็ถ่อมตนครับ เราเป็นพระบวชใหม่ ยังไม่เคยรู้อะไรมากนักทั้งๆที่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับอุปติสสะก็ถามว่าแล้วศาสดาของท่านหรืออาจารย์ของท่านเนี่ยสอนว่ายังไง อ๋อถ้าอาจารย์ของข้าพเจ้าเลย ปกติตรัสอย่างนี้ครับ ตรัสว่าสรรพสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยย่อมมีเหตุที่ทำให้เกิด พระศาสดามีปกติ ตรัสถึงเหตุนั้นและตรัสถึงความดับไว้ด้วย พระศาสดามีปกติตรัสดังนี้ อุปติสสะฟังแล้วพิจารณาโดยแยบคาย ที่เราเรียกว่าโยนิโสมนสิการ จิตบรรลุ โสดาปัตติผลเป็นพระโสดาบันครับ นี่ก็เป็นบัว แบบที่หนึ่ง ฟังธรรมแล้วก็สามารถจะบรรลุธรรมได้จากขั้นไหนก็สุดแท้แต่ถ้าเป็นอริยธรรมก็สามารถจะบรรลุได้ หรือแม้กระทั่งเด็ก กำพร้าพ่อ ตัวเองเกิดในป่าช้าลูกของสัปเหร่อ แล้วพ่อตายก็อาก็เอาไปชุบเลี้ยงไว้จนกระทั่งอายุ7 ขวบ วันหนึ่งเกิดไปทะเลาะกับลูกของอาอาก็โกรธมากเลย ก็เลยจับเด็กคนนี้ ผูกมัดมือมัดเท้า แล้วก็ไปผูกมัดไว้กับซากศพในป่าช้าเพื่อว่า เมื่อตกกลางคืนเนี่ยสุนัขจิ้งจอก มาหากินศพจะได้กัดเด็กนี้ให้ตายด้วยเจตนาอย่างนั้น เด็กน้อยคนนี้ก็ ถูกมัดมือมัดเท้าก็มานึกลำพึงว่าเดี๋ยวนี้ญาติก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วใครจะช่วยเราได้ ในเวลานั้นเป็นเวลาที่พระเจ้าท่านเข้าฌาน นะส่งขายพระเนตรออกไป ก็เห็นเด็กน้อย อยู่ในป่าช้าก็คิดว่า น่าจะโปรดได้ ก็จึงใช้อิทธิวิธี ไปปรากฏตัวให้ เด็ก น้อยในป่าช้าเห็น พระพุทธได้ตรัสขึ้นว่า โสปากะ อย่ากลัวเลย จงแลดูตถาคต ตถาคตจะยังเธอให้ข้ามผ่านพ้นคืนนี้ไป ดุจพระจันทร์ผ่านพ้นจากปากของราหู โสปากะอายุ7 ขวบ ถูกมัดมือมัดเท้าไว้กับศพก็พิจารณา จิตบรรลุโสดาปัตติผลเป็นโสดาบันครับ นี่แหละครับคือบัวประเภทที่หนึ่ง ปรากฏมีอยู่ในครั้งพุทธกาล บัวประเภทที่สองก็คือว่าเมื่อฟังธรรมแล้วเนี่ย ฟังซ้ำ หรืออธิบายเพิ่มเติมก็สามารถจะบรรลุได้ นะครับ ซึ่งบัวประเภทที่สองเนี่ย ในชีวิตของผู้บรรยายเนี่ยได้พบ มีอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ แต่หาได้ยากแต่มีครับ นะฟังธรรมแล้วก็ฟังซ้ำหรือไม่งั้นก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็บรรลุทันทีก็มีอยู่ครับ ส่วนบัวประเภทที่สามคือเนยยะบุคคลก็พอจะสอนได้ อย่างท่านทั้งหลายที่นำตัวเข้ามาบวชเป็น พุทธบริษัทเนี่ยครับ เขาเรียกว่าเนยยะบุคคลสอนได้สามารถจะบรรลุธรรมได้ ส่วนประเภทที่สี่มีมากเขาเรียกว่าปัทะปรมะพวกนี้สอนไม่ได้เลย เพราะว่าจิตไม่รับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมันไม่ต่างไปจากภาชนะที่ยังคว่ำอยู่เนี่ย ไม่พร้อมที่จะรับฟังคำสอนดีๆมีมากครับในยุคสมัยเนี่ยมีมาก อย่างนี้เขาเรียกว่าปะทะปรมะ นะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่พระคุณเจ้า ได้นำตัวเข้ามาบวชเป็นภิกษุอยู่ในพุทธศาสนา นับว่าโชคดีที่สุด ผมจะบอกว่าโชคดีที่สุดก็เพราะว่าผมเนี่ยผู้บรรยายเนี่ยไม่เคยเชื่อ คำสอนในพุทธศาสนา ทั้งที่เป็นชาวพุทธโดยสัมมโนครัวเนี่ย พอไปเรียน ความรู้ทางโลกมาจนสูงสุด กลับไปต่างประเทศแล้วเลยไม่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อว่าตายแล้วต้องไปเกิดใหม่ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อว่าเทวดามีจริงไม่เชื่อครับ ซึ่งไอ้ความไม่